ใหม่ล่าสุด เอ ดับเบิลยู Series ทรี ดี Move Eye Kiwami ล้ำเย็นเร็วเป็นที่สุดกว่าที่เคยค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy Power Buy สวัสดีค่ะ ดิฉันทัศนีประเทศาจากสาขา Power Buy โรบินสันลพบุรีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ MITSUBISHI Electric รุ่น เอ ดับเบิลยู Series ทรี ดี Move Eye Kiwami มาพร้อมกับจุดเด่นแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน แล้วจุดเด่นที่ว่านี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
เอ ดับเบิลยู Series ทรี ดี Move Eye KIWAMI ตรวจจับอุณหภูมิและความเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะ สามสิบสอง จุด ที่เรียงในแนวตั้งตรวจจับอุณหภูมิจากระยะไกลด้วยระบบอินฟราเรด Fast Cooling เอ ไอ เทคโนโลยีการทำความเย็นอัจฉริยะ เย็นเร็วทันใจ หมดห่วงเรื่องเย็นไม่ทันใจ กับนวัตกรรมของ Mitsubishi ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะทำความเย็นแบบรวดเร็ว ด้วยการควบคุมทิศทางการกระจายความเย็นได้ สาม รูปแบบ จึงทำให้ดับความร้อนของคุณได้อย่างหมดจดแม่นยำทุกจุด Plasma Cross Plus ช่วยดักจับและยับยั้งสิ่งเจือปนในอากาศด้วยประจุไฟฟ้า เช่นเชื้อไวรัสโคโรนา ฝุ่นละอองที่มีขนาด สองจุดห้า ไมครอน เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพของอากาศอีกด้วยค่ะ
อินเวอร์เตอร์ คอมเพรสเซอร์ ทำงานเงียบ ไร้ช่วงตัดต่อ ให้ความเย็นรวดเร็ว สม่ำเสมอ ประหยัดพลังงานสูงสุดค่ะ Quiet Mode โหมดปรับรอบการหมุนของพัดลม จึงเงียบสนิท หลับสบาย ไร้เสียงรบกวนค่ะ Auto Restart ระบบเปิดเครื่องอัตโนมัติ กรณีไฟฟ้าดับหรือขัดข้องค่ะ ควบคุมง่าย Smart Control Drive Mode สามารถเลือกโหมดการทำงานของเครื่องปรับอากาศได้มากถึง สาม รูปแบบเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง Wide Room Mode โหมดเย็นทั่วถึง เพิ่มแรงลมและส่งลมเย็นได้ไกลขึ้น เพื่อกระจายความเย็นได้ทั่วห้องด้วยค่ะ แบบที่สอง Sleep Mode โหมดการนอนหลับ ปรับอุณหภูมิภายในห้องให้เหมาะสมกับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ แบบที่สามค่ะ Quiet Mode โหมดเสียงเงียบ ลดระดับการทำงานของเครื่องปรับอากาศ เพื่อความเงียบสงบและเหมาะสมกับการพักผ่อนของคุณลูกค้าด้วยค่ะ ทุกความใส่ใจของเราได้รับการยอมรับและรับรางวัล Quality ที่สุดแห่งเทคโนโลยี คุณภาพอันดับหนึ่งในใจคนไทยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้าสามารถหาซื้อสินค้าได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสามสองสี่ กริ๊งเดียวจบครบในที่ Power Buy เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะคะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้า ไอ ที ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
Mitsubishi Electric.